นี่ครับมาใส่ขิงครับพี่น้องใส่ผักต่อครับเพิ่มความหอม หนึ่งปลาแซ่บๆครับมื้อนี้หมักเรียบร้อย สูตรหมักของยายงามนะครับชุดนี้สูตรนี้ยายงามเคยทำให้กิน ที่ท่านเสียไปแล้วนะครับ เอาไปใส่น้ำเลยครับไปตั้งเตาได้เลย นี่ครับตั้งเตาแล้วปิดแก๊สครับพี่น้อง แก๊สเข้าไป นี่เลยครับ แล้วฝาปิดครับรออีกประมาณสักสี่สิบนาที ขณะที่เรารอครับ เด็ดเลยครับ นี่ครับพริก ตำน้ำจิ้มอ่าเด็ดรอครับไปไปครัวครับพี่น้อง ไปครัวล้างไปล้างกันครับครัวโอ้พริกงามแต่ว่า อืมงาม ชีวิตพอบ้านครับ ยังกินเสียบประเทศนี่ครับพี่น้อง เลยพี่น้อง เลยครับ เด็ดไว้ เด็ดครัวตัวนี้ มันคือบ่เกิง ตำเจียวครับ ผักกรอบ นี่ครับ มานี่ครับ นี่เลยครับตำ มะเขือเทศครับ เขือเทศลงไปสักสองลูกลูกนึงก็ได้ เขือเทศครับ จะให้ไกล เขือเทศ เทศปั๊บ <coughs> หอม เทียม ครับ หอมครับพี่น้อง หอมหัวใหญ่ล่ะหอม หมาหอมหยังเราเนี่ย แกะออกครับ แกะออก นี่ครับเดี๋ยวเลย เฮ็ดให้เฮ็ดให้สะอาดครับพี่น้องกินเอง ถึงเฮ็ดให้ผู้อื่นกินก็ต้องเฮ็ดให้สะอาดครับเตรียมตัวเลย คลิปเรียวครับลงคลิปเรียวน้ำจิ้มแซ่บๆเดี๋ยวพี่น้องเนี่ยงาม เทียมครับ เทียมสามหัว สี่หัวก็ได้แล้วแต่ผู้มักครับ เทียม นี่เลย เทียมบอกเลยครับพี่น้อง ครับ แกะออกเลยครับเนี่ยแกะเปลือกออก เทียมใหญ่ไม่ใช่กระเทียมบ้านเรานะครับกระเทียมบ้านเราจะกระเทียมเล็กๆหอมๆหน่อย นี่เป็นกระเทียม อะไรไม่รู้จีนหรืออะไรไม่รู้เขาเรียก อ่าใส่ไปเพิ่มความหอมเฉยๆครับแซ่บคือยังล่ะ ผู้เฮ็ดแซ่บแต่ว่า ผู้เฮ็ดบ่แซ่บก็บ่แซ่บ อืมนี่ครับแต่ผมเฮ็ดแซ่บ อืมนี่ครับ อืม นี่ครับอืมใส่เข้าไป เฮ็ดกินกับลูกไส้ ไส้ตอนนี้จะอยู่ใส่ดอก หลังบ้านบ่ ทางบ้านบ่ เลย แกเสร็จพอดีแล้วครับอันนี้มาพอดีเสร็จปุ๊บพอดีนะ ปลา ครับผมไปล้างนะตอนนี้ หัวหอมๆครับพริก ตำใส่ปลาเล็ดแดกบานเฮาบัดตอนนี้เบ้ยบอกพี่น้องเอ้ยแซ่บ มีน้องเอานี่มาให้ พอละกระเทียม เดี๋ยวประมาณนี้ครับ เครื่อง เครื่องไว้ตำครับอืม ไปล่างตัวนี้